คักเถอะนี่สิเฮามาสิมาแจกหมาหน่อยเนาะเอาแหมอย่าเฮ็ดน้องอย่าเฮ็ดน้องอย่าเฮ็ดน้อง โอ้ ตัวที่หนึ่งเนาะทุกคนเนาะ
ตัวแม่เบิด
สวัสดีครับทุกคนเนาะ วันนี้เฮามาถ่ายคลิปแจกหมาเนาะอีเกิล บ่เด้งบ่เด้งครับพี่ บ่เด้งนี่ บ่เด้งพี่ พี่พี่ เอ้ออีหยังนี่ อีหยังนี่โอ้
ให้ลูกกินนม
บ่ให้ลูกกินนม
เอิ้นมันขึ้นเตียงให้อ้าย
แต่ก่อนแต่ก่อนมันสิ
บ่เอิ้นมันขึ้นเตียงมันหูอยู่
แต่ก่อนมันสิอ้วนแต่ก่อนมันสิอ้วนกว่าตัวนี้
ผู้นี้ขึ้นผู้นี้ขึ้น
เดี๋ยวนี้มันจ่อยมันคลอดลูก
ผู้นี้ขึ้นเออ
สวัสดีครับวันนี้ก็ต้อนรับเข้าสู่ช่องอั๋นบ้านนอกคลิปนี้อั๋นบ้านนอกเป็นคลิปอิหยังคือฮักครับคอคักเถอะนี่สิเฮามาสิมาแจกหมาหน่อยเนาะ เอาแหมอย่าเฮ็ดน้องอย่าเฮ็ดน้องอย่าเฮ็ดน้อง โอ้ เอาสิมาแจกหมาเนาะทุกคนเนาะแจกฟรีเนาะทุกคนเนาะ ถ้าตั้งจะไว้แต่ว่าต้องออกค่าส่งเอง
อัน
เอ้ยอย่าเฮ็ดน้อง โอ้ยบีเกิลมันดื้อดื้อเด้อทุกคนเนาะ เออเออกันมือแหว
โอ้ย อุ้ยกัดแรงน่ะ
กันแรงมือเขากันแรงมันมักหยอกมันเจียนหยอกเราบีเกิลตัวนี้ ตัวนี้พันธุ์แท้เนาะแต่แม่มันนั่นที่เตียงอะเห็นบ่ คือตัวบหันล่ะที่เขาให้เบิ่งที่ผมให้เบิ่งที่มันกินนมมากินเนาะทุกคนเนาะ แต่เฮาสิมาแจกลูกมันจังซี่ เอ๊ะนี่นี่ตีตีตี
หวงบ่ หวงเหรอจะหยอกเหรอ
อิสาเอ้านี่นี่ตัวที่หนึ่ง เห็นป่ะนี่ นี่ตัวที่หนึ่ง เอ้ยโบลิ่ง
สุดกล้องแบตหมด
บ่แม่จิ้มจิ้มแต่แห้งมาเบิดดอก
บ่ โอ้
มาติดฟิล์มมันแต่หยังนี่เนาะทุกคนเนาะ เอ๊ะ
เหยียบหางลูกเธอนั่นเหยียบหางลูกโอ้ย ตัดออกเด้อวางนี่เอาไหมอ่ะ สิถือให้ เอาเริ่มต้นตัวแรก
เอาไหมเอาไหมเอาไหมดู
บอกเอาตัวแรกสิล่ะ
นี่ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่งเนาะทุกคนเนาะ
ตัวแม่เบิด
เดี๋ยวนะ ตัวแม่เนาะทุกคนเนาะเป็นตัวแม่ท้องมันสิได้ลายคือ พันธุ์บีเกิลแท้นั่นแหละเห็นบ่พันธุ์บีเกิลแท้มันก็ยังลายเนาะเอ้าไอ้พ่อเบิ่งรูปเบิ่งท้องเนี่ย
โอ้ย
นี่เนาะนี่มันสิได้ลายแนวนี่ทุกคนเนาะอันนี้พันธุ์แท้แล้วตัวนี้ บีเกิล
หาคือพอมึงตัวละ
แต่แต่มันสมพุดพุดเดิ้ลนะทุกคนเนาะถือว่าขนยาวๆนะหมาขนยาวๆนี่ นี่ คือตัวนี้ดูสิเฮ้ยเอ้ยลูกตัวนี้ โอเค
ตัวที่สอง
นี่ตัวที่สอง ตัวที่สองนี่ ตัวนี้ขนมันสิได้แม่มันนี่ขนหนามันนี่เห็นบ่มันสิขนฟูๆน้อยนึงเนาะ พุดเดิ้ลอ่ะพุดเดิ้ลถือว่าตัวนี้น้อยเตี้ยๆนะแต่หมาส่วนมากมันสิบ่บ่สูงประมาณนี่แหละซ้ำบีเกิลเนาะสูงซ้ำบีเกิลนั่นแหละถ้าทุกคนฮู้ ตัวนี้สิมีขนน้อยนึงตัวนี้ขี้อ่อนกินเปลี่ยนเปลี่ยน ตัวนี้หมาครบประมาณ สี่สิบห้ามื้อแล้วนะทุกคนเนาะ สี่สิบห้าวันแล้วเนาะ เอาไปก็เอาไปฉีดวัคซีนเอาเลยเนาะพอครบแบบมันเซานมเรียบร้อยเนาะ กำหนดมาตรฐานที่ว่าเลี้ยงมาแต่ประมาณยานมก็ประมาณสี่สิบห้ามื้อขึ้นไปเนาะทุกคนเนาะนี่แหละ ตัวนี้ก็นี่เหลือแต่ตัวแม่เด้อทุกคนเนาะสามตัวเนาะนี่ ให้เบิ่งชัดๆเนาะใครอยากได้ตัวใดก็จังเม่นบอกเนาะนี่ บอกได้คือกันเนาะแต่เอกลักษณ์เขาก็คือ บีมันมีมันมีเสือสายบีเกิลผสมเนาะมันสิหูยาวๆน้อยๆนึงเห็นบ่ หมาสิหูยาวทุกตัวนี่ ตรงไหนชัดตรงไหนชัด นี่ตัวตัวตัว ตัวที่สอง ตัวที่สองเนาะนี่อ่ะตัวที่สามมาดำดำเอาหัวเร็ว ไปพี่ ไปพี่เร็ว ไปพี่เออนี่ ตัวที่สามนี่ ตัวที่สามเป็นสีดำเนาะหน้าสีน้ำตาลมันสิได้หน้าพวกบีเกิลนี่แหละ
แต่หักให้ลูก
แต่มัน ขนฟูๆน้อยนึงแต่ว่าตัวนี้มันขี้อ่อนแห้งนะตัวนี้ ถ้าใจเก่าอยากเลี้ยงไว้แต่ว่ามัน บ้านผมกับสามตัวแล้วเนาะมันก็สิมี ขนฟูๆเล็กๆหน่อยๆเนาะมันก็สิบ่เรียบคือบีเกิลแท้ปานใดเพราะว่าเฮาสมพุดเดิ้ล สมหมาพุดเดิ้ลนะอืมนี่ก็ตัวแม่เอ้ยเอา มากองเลยลูก มากองเลยลูกเอ
แต่ช่างตัวนี้มันแต่ช่างกูมู
อ เอ
เอ๊ะเออเขิน
อ
เออเขินเหรอคะ
เอาเขินเขินกล่องบ่ นี่เนาะ นี่ขาก็สีน้ำตาล น้ำตาลคือบีเกิลนั่นแหละหางเนาะเหลือตัวแม่สามตัวเนาะอีกตัวหนึ่ง บิ๊กใหญ่เอาไปแล้วเนาะ นี่ สามตัวนี่ทุกคนเนาะ มานี่ ให้สนใจเนาะทุกคนเนาะก็ อยากได้ตัวใดจังซี่เนาะหรือว่า อยากให้เฮาส่งจังซี่นะมาอีกลูกพี่ เบิ่งเบิ่งตัวแรกใหม่สั้นๆนี่ แหมพี่มาลูกมาพี่ตุ้มมันนอนแล้วเนาะ โอ้ย อยู่ว่าเป็นนั่นโอเคโอเค <laughs> นี่เนาะ มากำลังหนาฮักกำลัง แต่ว่าบีเกิลต้องทำใจน้อยๆนึงเนาะสิมาบอกกับทุกคนก่อนเนาะแต่ช่วงประมาณปีหนึ่งถึงสองปีนี่มันสิมักกัดเกือบมักกัดสิ่งของเนาะเพราะว่าถ้าทุกคนเลี้ยงหมาหรือว่าหูในสายพันธุ์บีเกิลก็จะหูดีว่ามันมักกัดที่เข้าไปดมยา ดมหายาเสพติดเป็นหมาตำรวจเห็นนะประมาณนั้นแหละ แต่เฮาก็บ่ได้สอนมันเห็นเป็นดมยาเฮาบ่ได้บ่ได้เข้าโรงเรียนว่าง่ายๆแต่มันมันมี คือหยังก็กรรมพันธุ์นี่คือหยังก็ ฮะบ่
เชื่อซ้ายเหรอนะ
เสื้อสายเอิ้นมีเสื้อสายเนาะก็บอกซอยกันนั่นมา บ่ไรเนาะ
เอา
เฮ้ยถือถืออย่างเดียวเนาะ นี่เนาะมันมีเสื้อสาย มันก็สิมักกัดมักแทะในในช่วงปีหนึ่งสองปีมาเนี่ยเนาะใครอยากได้ นอนเด็กแรกอยู่คุณท่านอนมันด้วย แต่ละตัวพุ่นอีกตัวหนึ่ง เห็นบ่พุ่น ครับ
เขาอีหลาน่ะหมอไอช่องอีหลาน่ะหมอ
เออนี่เราทุกคนนะใครสนใจเนาะอยากได้ตัวใดจังซี่ หรือว่า จะส่งต่างจังหวัดบ่หรือว่า อยู่ใกล้เคียงแต่ว่าหมาผมตอนนี้อยู่ อุบลราชธานีเนาะทุกคนเนาะอยู่อำเภอวารินเนาะหรือว่าอยู่ใกล้อยู่เคียงก็ จังโทรมาก็ได้เนาะเดี๋ยวผมถิ่มเบอร์ไว้ให้เนาะ ถิ่มเบอร์ไว้ใต้เมนเด้อทุกคนเนาะใครอยากได้หรือว่านี่บ้านผมอยู่แถวหลังแมคโครวารินเนาะว่าถือกล้องกล้องมันสั่น กล้องมันในอยู่หลังแมคโครวารินแถว แสนสุขรีสอร์ทแถวมายารีสอร์ทนี่แหละอำเภอวารินชำราบเนาะหรือใครสะดวกมาเอาก็มาเอาเลยเนาะก็โทรมาถามก่อนเนาะว่ามันไปยังเพื่อมีคนโทรมา ก่อนทุกคนเนาะรอบปีกาเขาก็แจกมาไป สิบเอ็ดตัวเนาะอีกตัวหนึ่ง ฮอดบ่พอกันเนาะปีกายนี่ปีนี้เราก็มาแจกอีกเพราะว่าเราบ่ได้อันนี้เราบ่ได้ตั้งใจผสมเด้อทุกคนนี่ ก็คือ เปิดประตูหน้าบ้านไว้เนาะวันนี้มันลอย มันหลุดออกไป มันที่นี่ มันถึงจังหวะหมา มาเฝ้าอยู่หน้าบ้านพอดีเนาะมันนี่ลืมปิดประตูหัวหน้าบ้านมันออกไปบัดนี้ คราวหนึ่งเห็นค่าเกเรเลยเอ้าก็สมแบบบ่ได้นัดหมายเนาะถ้าใจก็อยากบ่ได้ตั้งใจให้มันออกลูกดอกเนาะก็เลยแบบ เฮาก็สิบ่ได้ขายดอกแต่ว่าเป็นเป็นหมาแบบหมาว่าไงหมากลางหมาผสมเนาะ บ่แม่นหมาบ้านเนาะเป็นหมาผสม หมาพันธุ์ผสมนั่นแหละบอกง่ายๆซะ ให้ทุกคนเนาะใครอยากได้ เม่นไปเลยเนาะแล้วก็ติดต่อผมมาเนาะคลิปเท่าไหร่จังนาทีล่ะเอาเอาสิเว้าให้มันฮอดแปดนาที <laughs> ความหมายที่เราเว้ายืดเยื้อทุกคนเราก็
เจ็ด อืม
ให้มันได้เลยแปดนาทีนะความหมายเนาะ
ทีนี้ก็เลยแล้ว
นี่แหละ ใครฮักหมาอยากเลี้ยงดูจังซี่นะ ก็ สนใจสอบถามได้เนาะ โทรมาถามก็ได้หรือว่าทักเฟซในช่อง YouTube ผมผม ผมสิปัก Facebook แล้วก็ใส่เบอร์โทรไว้คือหน้า YouTube ผมก็มีเนาะหรือว่าผมจะ ไอ้พิมพ์ไว้ใต้แชทต่างหากก็มีเนาะ ใครอยากได้ก็ ไปมาเลี้ยงเอาไปเลี้ยงเนาะว่าไงเลี้ยงเป็นหมู่เป็นเป็นเพื่อนพอได้นั่งเว้าอยู่คือเมียผมมันก็นั่งเว้ากับหมา มาฮอดนี่บ่เป็นหยังดอก ไปเว้ากับ หมาก่อนเว้ากับผัวเนาะแม่นอยู่บ่ เนี่ย ไปทุกคนเนาะคลิปนี้เราจะเอาไว้ซ้ำนี่ล่ะเฮามา ว่าไงก็แจกฟรี แจกหมาฟรีเนาะใครสนใจนี่
มันนอนอยู่
แจกหมาฟรีใครสนใจสอบถามได้มีสามตัวพันธุ์บีเกิล ผสมพุดเดิ้ล <laughs> จังหวัดอุบลราชธานีอำเภอวารินชำราบเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่แหละทุกคนเนาะสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบายเอาเห็นเบิ่ง
ย
อีหยังนี่ฮึ
บ๊ายบาย
พากันนอนเด็กแรกแล้วทุกคน มันสิหูยาวเนาะเพราะว่าบีเกิลนี่นี่
จะอีหยังดอก
มันพันแท้มันสิยาวกว่ากัน
จะอีหยังดอกตัวนี้
นี่ตัวหนึ่ง
อีเถาท่าลก
นี่ตัวหนึ่งบาย
เถาท่าลกเถาท่าลก นี่บ่แม่นตัวนี้นี่
บ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบาย บ๊ายบาย